สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปที่ Y Camp นะครับ ชะอมนะครับสระบุรีนะครับไปเล่นดนตรี นะครับในช่วงวันหยุดยาวนี่แหละครับผมไงก็ติดตามแล้วกันนะครับผม
ไม่สนใจ
สวัสดีครับ
อ๋อพี่ไผ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำยังไงดี
อ๋อ
ได้
เดี๋ยวของลูกค้าขยับเข้ามาด้านในก่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่รีบ
ของพี่ไผ่เดี๋ยว
พี่จอด หาที่จอดเอาเนอะ
เดี๋ยวพี่ไผ่ข้างในมันแน่นแล้ววันนี้ลูกค้าเยอะมาก
ได้
เดี๋ยวดูโซนเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปก่อน
เดี๋ยวพี่จะพักตรงไหนครับโอ๊ต
ตอนนี้เต็นท์พี่ไผ่ยังไม่ได้กางเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกางให้เดี๋ยวผมดูให้ครับ
อ๋อ น่าจะแถวๆนี้นะแถวเวทีนะ
เดี๋ยวแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวดูให้หรือไม่ก็ฝั่งนี้ตรงนี้ทางนี้ได้
โอเค ตอนนี้อยู่ Y Camp นะครับผม ตำบลชะอมหรืออำเภอชะอม นะฮะอยู่ชะอมนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับอยู่แก่งคอยก็เป็นตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะครับสวัสดีมือกลองครับ เมื่อคืนทำไมไม่นอนที่เต็นท์นะ
ดีเดินไปที่เต็นท์แล้วเสียงพี่ไผ่คนดังมากเลยไม่ไหวฮะหนีไปนอนในรถดีกว่า
นะครับผม ก่อนจะมาเล่นตรงนี้ก็กิน
แซนด์วิช
ข้าวต้มไปแล้วครับ
เมื่อกี้ก็เพิ่งเลิกกินเบียร์ไป
ครับ งำนะฮะ รีวิวหนะครับผมฝากถึงคนที่จะมากางเต็นท์ที่ Y Camp นะครับผม
บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับผม
<laughs>
สดชื่น
ชื่อ
นอนนะสดชื่น
เมื่อคืนควันเต็มเลย
นอนตี 4
คืนควันกระโมงเลย
นะ
ค่าเข้าก็มี คนละ200ใช่ไหมครับ
250
250
อ่า
เต็นท์ไม่ต้องเอามาที่นี่มีให้
ง่ายเช่าเลย
แล้วก็มี แอร์ให้ด้วยนะครับ
มา
มีแอร์ให้เช่าด้วย
ตอนเช้ามีอาหาร
ใช่ตอนเช้ามีอาหารด้วยนะครับ
อาหาร
กลับก่อนครับสวัสดีครับ กลับแล้วครับสวัสดีครับฝากบอกโอ๊ตหน่อยพี่กลับแล้วครับ